เฮ็ดหยังล่ะเธอ คุณเธอครับเฮ็ดหยังครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่กับพอก็ข้าวช่องลิสาอุบลจ้ะพี่น้อง
เจ้าคือมีครีม เจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
ครีมค่ะว่าครีมล็อกด้วยพี่น้องว่าครีมท่าหนาพร้อม
ครีมหยังอะ
ครีมล็อกเข้า
ครีมนกเขา
อันวิธีอันต้อยก้นหอยค่ะไม่ต้องเอามีดต้อยให้เอาอันนี้เอาครีมมันนกเข้านี่ครับพี่น้อง
หยิบเอาเลย
หนีบเอามันจังบ่ใหญ่
อืม
คันเอาเอาแนวมีดนะมันใหญ่มันสิดูดยาก
แม่นบ่ครับ
แง่น
โอ้เบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งในหอยนะหอยหอยหยัง
หอยจูบค่ะ
โอ้หอยขม หอยจูบบ้านเฮาแหล้วเนาะ ทางภาคกลางเกิดหอยขมว่ะ
นี่แบบซ้ำนี่พอดี
อืม
บ่ใหญ่แห้ เรามีดอันโอ้ยบางคนก็
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งในทุ่งน่ะ
คือมาโลนึงค่ะนี่เป็นหอย
โอ้
หอยจูบ
เฮ็ดหยังออมกินบ่มื้อนี้
สีออม
ครับผม
สีออมกินค่ะ จะบ่ได้พายเบิ้งเด้อออมนะพายเบิ้งว่าวิธีการซับดากกับหอยนี่ให้แนวไหน แนวคีมนี่ค่ะ หนีบเอามันจะบ่ใหญ่
อ้อ อ้อออมออมก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่
โอ้
ต้องเบิ่งเขาจะเบิ่งให้สุก
ขออนุญาต จะใส่กับขออนุญาต ตอนนี้คนหอยก่อนสัตว์ ตอนนี้ก็ ตำเครื่องผัดก็ให้น้องเด้อผัดให้มันหอม ผัดให้มันหอมจ้ะข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียม บักชีครับพี่น้อง โอ้ยหมากระไดจะเป็นโผดเนาะพ่อโดอืม อ้าว หอมได้ที่แล้วพี่น้องเนาะหอยเขาก็ล้างเรียบร้อยแล้วเขาก็หอยลงจ้ะพี่น้อง นี่ หอยเขาล้างเรียบร้อยแล้วสามสี่น้ำเลยครับพี่น้อง หอยจูบเขาก็ลง นี่พี่น้องหลายคน อืม แล้วก็เอาน้ำล้างโคกครับพี่น้องที่เขาตำเครื่องอ่ะ เขาตำเครื่องไว้แล้วน้ำล้างโคกครับพี่น้อง เราใช้น้ำล้างโคกด้วยพี่น้องเด้อมันยังแซ่บ ตอนนี้ก็เดือดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเดือดแล้วครับพี่น้องเดือดตุ๊บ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 พี่น้องเลย เดือดตุ๊บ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 แล้ว
โอ้
เดือดแล้วนะพี่น้อง
ออมแล้วนี่เนาะ
หอมแล้วหอมแล้วกะสิ สิปรุงเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ผักนางเลิศหลายๆเด้อ
เออเดี๋ยวปรุงก่อน
ปรุงก่อนก็ได้ครับ
ใส่แป้งนัว ใส่รสดี
มีกะทินะกะทิยอดหน่อยนึง
ว่าว่ามากะทิ
เพื่อเฮาบ่มักกินเนาะ
เขาคิดเดี๋ยวแล้วจะใส่กะทิเองนะ
นั่นแล้วยังวะ
ทำแบบอีสานอีสานไม่ใส่กะทินะคะ
ครับผม
เออ แล้วก็ ใส่ปลาแดกค่ะ
แซ่บนัวบ่กลัวไผ
มืออยากใช้ทั้งนั้น
กินขี้แตกขี้แตน <laughs>
ของแสบบ้านห้าว แล้วก็มาปรุงแล้วพี่น้อง ผักนางเลิศกับพี่น้องเนี่ยหรือผักอีเลิศบ้านเรา ก็เพาะก็ผักนางเลิศค่ะ ใส่ไป แล้วก็เยินกับผักซี่ล่าวผักซี่ขิวบ้านห้าวพี่น้องแล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้อง เน้นผักนะคะบ่เน้นบักหอย <laughs> เน้นผักค่ะบ่เน้นบักหอย คนทำเข่ากันก่อน โอ้ยคือหอมเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
หอมตัว ออมบางหอยต้องหอมตัว
อย่างหนึ่ง ข้าวคั่วครับพี่น้อง ถ้าไม่ใส่เอาคั่วมันจะเป็นออมนะค่ะพี่น้อง
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วตอนสิป่งจังใส่เธอเดี๋ยวมันผุ
บ่ใส่หน่อยๆมันก็สิสุกตัว
ใส่เลยบ่ ใส่น้อยๆได้จะใส่หลาย มันผุ ใส่น้อยๆสักครึ่งโล เอ็กเอ็ก
โอ้ย ปานหัวใส่หน่อยๆ
พอพอ
อืม โอ้หอมหอมพี่น้อง
หอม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 นางเลือดเนาะ เอาเถอะ
หอมนางเลิศ
อืม
นี่
เบิดแล้วบ่นางเลือดใส่
ย่างย่าง
ซอยใส่เบิดเลย
ชิมก่อน
ซอยใส่เบิดเลย จะเก็บไว้ทำไม อืม
เน็ตมันลินบ่ได้ก่อน
อืม
เริ่มหมด
เพิ่นว่าพ่อพ่อใส่นางเลิศอีกเพิ่นว่าสั่นมือกล้องมา อยากกินนางเลิศอีกและจัดนางเลิศให้
แหมนางเลือดหอมหอม
ใส่ละลายให้แสบนางเลิศก็ได้ หรือเอาไปปลูกเอาไปเน็บไปล้างบ้าน
<laughs> แมนครับ
ล้างแคมนี่แม่มันล้างบ้าน อยู่บ้านข่อยไปเก็บน้ำดงน้ำปลาเด้อนางเลิศบ่ได้ปลูกเด้
แมน
โอ้หอมคักเนาะ หอมหลาย เติมน้ำจักน้อยเดี๋ยวบอกว่า
แม่นครับเติมด้วยครับ
เติมน้ำน้อยนึงเนาะ
พอได้สดน้ำเนาะ
อืม
เติมอีก
โอ้ยมันจะเป็นต้มหอยแล้วมันอ้อมบักหอย
พอพอพอ
อืมใส่เอาขวดก่อน มันไม่มีข้าวคั่ว
เติมอีกเออ
ใส่สองเทื่อแล้วข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องอาหารแรกมื้อนี้ อ้อมบักหอยนี่แหละพี่น้องไม่มีหยังกินอืม หาคือยังออกบ่ออกก็คือบักหอยนี่แหละ นี่เป็นห่อเป็นห่อหอยจูบ อุ้ยพอดีบัดพอดีเลยใส่ขวดขอบซอง มันถือว่าแขนออยเต่าวะเนาะบาดนี้ก็สิเย็น อ้าวเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
อ๋อ
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้นิสาวัฒนิก่อนนะคะใครว่าทางกินเครื่องมากินเด้อพี่น้องเด้ออ้อมบักหอยครับพี่น้องว่าเมื่อกล่องว่าใกล้ๆ
ตักตักเบิ่งเพิ่นเบิ่งเออ
อ้อมบักหอยพี่น้องใส่ผัก ใส่ผักอีเลิศค่ะหรือผักคุณเลิศพี่น้องเห็นปะ
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เออไปกินกันพี่น้องเด้อ
ไปเตรียมข้าวเตรียมข้าว
อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนเด้อ มาชมคลิปที่สาวบนความไม่คลิปไหนพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย